สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งเนาะค่ะ เฮามาทำความรู้จักกับผักเสี้ยนฝรั่งกันเนาะค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งนี่สิมีใบคล้ายๆใบตำแยฝรั่งเนาะ แต่ว่าใบสิเกลี้ยงแล้วก็สิเงากว่ากันค่ะ แล้วก็ลำต้นก็เป็นมันเงานะคะ แล้วก็สิมีดอกสีขาวเนาะค่ะ สังเกตง่ายๆสิเป็นดอกสีขาว คันเพื่อนๆคนใดมือใหม่หัดเก็บเนาะค่ะ ก็สังเกตได้ง่ายๆ คือกลิ่นของเขาสิเป็นกลิ่นเดียวกับกระเทียมไทยเฮาเลยค่ะ มีกลิ่นเหมือนกระเทียมเลยค่ะ แล้วก็ผักเสี้ยนฝรั่งนี่สิมีสองแบบเนาะค่ะเนาะ สิมีลำต้นสีเขียว คือจั่งอยู่ในภาพนี่แหละค่ะ สีเขียว แล้วก็อีกอันนึงก็คือลำต้นสีม่วงค่ะ แต่ก็กินได้ทั้งสองต้น ทั้งสองแบบเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆคนไหนหัดเก็บใหม่ก็ให้สังเกตเบิ่ง ดมเบิ่งก็สิมีเป็นกลิ่นกระเทียมเนาะค่ะเนาะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันเนาะ เพื่อที่สิได้บ่ต้องเก็บผิดเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ